หายไผมา เอ้า ไอ้ต้ามาว่าซั่น
สบายดีป่าลุง
สวัสดีปะลุง
เอาของเค็มมาตำติ
แม่
ล้างเด้อ ลวกแล้วก็ล้างออก
ได้
ไปไปใส่เบิดเถอะ ไปเทิงบ่
พี่น้องหลังจากที่มาเฮ็ดห้องน้ำแล้ว หลังจากที่มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ
ต้อง
เอามันลงมาดูไปอุ้มมันลงมา
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
ช่วยเหลือเฮ็ดห้องน้ำให้ทีมงาน โอ๊ย อยากหัวเดะ กูเว้าถูกแล้วแหละ อื้อ <laughs>
โอ้ได้ขนมมาในรถนะ
ช่วยเหลือ
ได้ขนมมาในรถนะบักเลย
เฮ็ดห้องน้ำให้ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมา
นี่นี่ขนมนี่นี่นี่
ตอนแรกว่าสิไปอันนี้ ว่าสิไปนาน้องมิน เป็นจั่งใดน้องออน ผู้ไปประจำการตั้งแต่เช้า
แล้วแล้วยังแต่ปั่นปะลุงไง
โอ้ย หลานสาวจะแม่นเก่ง พี่น้องอย่าลืม support เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่
support ด้วยการ
เอ้ ยฝากติดตามแล้วก็ฝากคำชมเลยเด้อปะลุง
อ่า รับชมให้
ขอบพระคุณล่วงหน้า
จบคลิปเนาะ พอชั่วโมงผ่าน
มามีเต็มให้กิน
อ่า สบายดีป่ะลุงเร็วๆ
สบายดีป่ะลุง
อีมี่ โอ้ย อีนาง สบายดีป่ะลุงก่อนลูก เร็วๆ
สบายดีป่ะลุง เอ้ย สบายดีป่ะลุง
เว้นหน้ามันแต่เฮิงนะพี่น้องเอ้ย พาเอาไปเบิ่งห้องน้ำดู
นะ
ไปย่าง พาไปเบิ่งห้องน้ำ หลังจากที่มาเห็นแล้วก็บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็เห็นแล้วล่ะก็ เออ เริ่มต้นเห็นแล้วซุมเราก็เกี่ยวข้าวเนาะไอ้ต้า
โดยแม่น
เขาไปเอามะขาม
แม่นเริ่มต้น เฮ็ดก่อน
อ้าวห้องน้ำซะบ่มีประตูบาดนี้บ่
เอา
หือ ห้องน้ำสยองขวัญ
ยังบ่ทันได้ใช้งานเลย ยังบ่มีน้ำมีหยัง สงสัยรอบเปิดงานเลย
อะไร
ประตูไปไส
อืม มากุ้งพาย หือ อันมีคุณพี่มาคอมเมนต์ว่า น้องบอย อ่ะน้องมี่อีกคนไหมว่าซั่น โอ้ย มินนี่กับแคนน้อยน่ะก็ปวดหัวพอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เวลามาอยู่นำกันน่ะ
นุ่งได้ มันหนาวก็มีน้อยสิมาลินั่นนี่แหละ
คือบ่เอายับออกมาอีกวะ ข้างหน้านี่ มันคือหมากเห็ดหมิ่นแท้บ่ฮึ สร้างนี่
ไม่ใช่ว่ะ
ขอแบบสวยงาม
อืมไปใส่บ่ว่าซะ
สบายดีป่ะลุง
เนี่ยบ่ ไม่แน่บ่
ไปแย่ว่าซั่น ไผอันนั้นเจ้าถามไผ อีไผอีก เจ้าถามไผอันนั้นน่ะ บ่ อืม
ฮะ
นุ่ง
เห็นอยู่ในไส
ยุงโอ้สิยากอยู่เลย
ยังบ่ทันใช้งานซ้ำพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วแต่
เด้อ
เอ้า
ร้านมาใส่ทอนี่ไม่ได้ก็ใส่ทอ
อาไผอันนี้ซู
สบายดีป่ะลุง
เจ้ามาแต่ไสอะน่ะ
ฝากกดติดตามช่องป่ะลุงหน่อยเด้อ
เอ้าก็บ่ได้สอกับคำถาม กูฝากอย่างเดียว
มาสิเอามาคำเลยลุง
ได้อยู่
ได้อยู่
เขาเจ้าใส่
อืม <coughs> โอเคเลยเนาะไอ้ตา
แม่น ตะกี้ว่าสิมาซอยถมมื้อนี้แต่ว่ามันติดเวียกหลายไป
คือบ่ถมอันนี้น่ะ บ่บ่ได้ถมเลยบ่นี่ แน่เฮ็ดหยังจั่งบ่ถม จัดไปหนุ่มๆ
ส่วนเอาเมื่อแล้ว
แม่เมื่อไหร่เด้
ฮะ
จกเด้
อันนี้ได
จกเอาเมื่อแล้ว
เออแล้วมันแล้วบ่ตัวนี้น่ะ ถมได้แม่นบ่ อ่ามีงานให้เฮ็ดอีกแล้ว
จับอันนี้ จับส่วนนี้ บ่มาก็ได้จับ มันก็อันนั้นแต่ว่า
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิแตกนั่น
เอา อีน่าอีน่าอันนี้
บ่ คือเฮ็ดหมิ่นแท้คือให้เขาเฮ็ดหมิ่นแท้ ยังไปเกี่ยวข้าวซอยน้องสองมื้อแล้วเจ็บสันหลัง
เมื่อคืนเนี่ยก็ไปเป่งปลาเอา อ่าสบายดี
เป่งปลา
โดยเป่งมาแล้วก็ไปเป่งปลาจนเลิกบ่ายโมงกว่าๆหมดแล้ว
เออ บ่ประตูคือยังบ่ได้ใส่อยู่
ประตูนี่นะสร้างเพิ่นยังบ่ทันแล้วเขา
โอ้ย ของตดของ
ฟ้า
ซิมเปิดเสียงปึ้งเลยกู
อย่าเข้าไปเลยอย่าเข้าไป อย่าออกมา
ของแท้
อย่าพาวซิมเปิลมาซื่อๆอืม
แน่นอนแน่นอน
อย่าดื้อ
โอเคแล้วห้องน้ำนะบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีพอดีพี่น้องเอ้ย เราก็บ่ได้มาสั่งเนาะเราบ่ได้มาสั่งงาน ค่าเกี่ยวข้าว หากตัวเองบ่ได้เกี่ยวนำเขาดอก จะได้เกี่ยวนำเป็นบางมื้อ
ตอนนั้นก็พอดีปั๊บเกี่ยวเขาเนาะ
มันยากนี่แหละอีแม่ก็บ่สบายเนี่ยก็เลยบ่ได้มาเลย อืม ค่าสร้างแล้วปานใดน่ะ
ฮะก็ไปว่านะ ภาษาอะไรนะ ภาษารวมแล้วสองพัน
เออเรายังบ่ทันจ่ายบ่เดี๋ยวนี้หรือจั่งใด
จ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว พอดีมือสุดท้ายได้เพิ่นก็เบิดพอดีก็เพิ่นก็ขอเพิ่มอีกร้อยหนึงคณะก็ให้อีก
อืม
มื้อเพิ่นมาเก็บงาน
ความแสบ ไอ้มีดว่าซั้น รู้จักเบิดไผเป็นไผ บ่ไหวดอกเด้อจ้าสิให้อีมี่ไปอยู่นำนี่ กูไม่ไหวจริงๆ ขนาดแค่น้อยกับมินนี่กูยัง อื้อ ปากเปียกเลย ประตูเนาะประตู ยังแต่ประตู
เพิ่นสิเข้าอยู่บ้านให้อีก เข้าอยู่บ้านแล้วมาเข้าอยู่หน้านะเปลี่ยนเปลี่ยนกีบ
อืม
เอากีบตัวนี้เข้ามา
ไฟอยู่เรือนน่ะใช้ได้ปกติแล้วบ่
โดยถ้าแม่นใส่ใส่บ้านประตูแล้วก็ใส่ได้เบิด
รอแต่บานประตู
ยังแต่รอ รอแต่บานประตูพี่น้อง
มือซ้าย
มันบ่ได้เดะ มันสิ สิมานั่งงอยขี้แบบนั้นไม่ได้นะ มันสิขี้เย้ยฟ้าท้าดินมันไม่ใช่
ลุงเอาดินทรายลงไป
เราก็บ่ได้มารีวิว เราก็บ่ได้มาติดตาม แล้วเราก็บ่ได้มาสั่งงานว่า เออ เอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ เราเลยบ่ได้มาสั่ง
แม่
มาก็ เออ โอเคอยู่
ลืมให้เขาเจ้าเทนะเนาะลุง บ่อนอาบน้ำบ่อนนั่นเลย
หือ
กอกเขาเจ้าเทลาดเลย
อืม ก็แม่นหั้นแหละ หินก็เหลือเนาะ
ทรายก็เลยทรายครับเหลือนิดเดียวเทได้อีกแล้วครับนะพอดีก็ได้ได้อย่างละรถใหญ่
อาศัยปูน
พุ่น
อาศัยปูนหวา
แม่
ทรายน้อยก็อาศัยปูนเอา
พอแล้วเขาพอดีมาใหม่รอบนึงจ้ะ
ป๊าดโต ช่างก็ไปเกี่ยวข้าว
สั่งเกี่ยวเขาก็มาเดี๋ยวสั่งนะ
อืม
เขาน้องเยี่ยมก็เริ่มสุกเลยยังอีกประมาณสี่ห้ามื้อก็อาจจะได้เกี่ยว
สายนี้
เลยแม่นบ่หมดนี่ได้เนาะเขาจะ
นั่นลุงแถวชุกเกี่ยวผักแล้วก่อนลุง
เออ ให้มันสุกคักคักก่อนอ้ายเอ้ย
ลุงจะเกี่ยวรอบเดียวเลยนะตะลุ่มลงมาเลย
แม่น
มันเบิด
มันจั่งสินั่นแหน่
เดี๋ยวป้าเฮ็ดเอาเครื่องมาตัดซอยดอกไป
โอ๊ย ขี้เดียด
เพื่อน
พอดีกะทัดรัด
แม่นพอดีพอดีนะ
เอาถังเข้ามาบัดนี้ ซื้อถังน้อย
ถังดำพอดี
อื้อ ถังน้อยมาวาง
หักช่วงนี้ช่วงนี้
อาบน้ำก็ไผอยากอาบอยู่ก๊อกก็ได้ เอามา อั่น อยู่นี่ก็ได้
ถ้าอยากอาบอยู่พี่ต้องได้หาอาบ
พอดีก็นอกกับที่ง่ายหัวออกอะไรเนี่ยก็นอกที่ง่ายหัวออกหัว
พู้นย้ายออกฮอดพู้นอ้าย
เดี๋ยว
แล้วก็ปลูก
เพราะว่าในนี่มันก็เข้ากับถ้าแม่ว่ามันแรงก็บ่ได้เกี่ยวดอกแต่ละปี
ต่อไปอาจจะได้อะไรเลยคือน้ำ
อืม ต่อไปมันสิได้ เดี๋ยวไฟมันก็ออกมาแล้วนี่ เขาเจ้ามีไฟแล้วซะนี่
ทางนี้บ่มีแต่ว่าเลี้ยงลูกเขาไฟโซลาร์เซลล์เลี้ยงลูก
เสียงลุ่มในรุ่นที่ไอ้มีมาติด
ถ้าเพียงแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
โอ้ แนวนั้นบ่
อืมเสียงแก้มอะไรรับปลูกไปดินครับ
โอ๊ย ขี้เดียดเดะ โอ๊ย ขี้เดียด โอ๊ย โอ้ <chuckles> ความแสบมันน่ะ พอดีกะทัดรัดเลย พอดีใช้นี่นะ
สไลด์คันอยู่ทงนั่นนี่สไลด์อยากอาบน้ำอยู่พี่ <laughs> มันหนาว
ก๊อกนะ เออ ก๊อกมันใช้ไดร์บ่ได้นี่หว่า
จักแลจักมันก็ใส่ได้ได้นอกจากได้จุ่มนั่นแหละ
อันนี้บ่
ได้จุ่มล้มอยู่บ่ลุง
ลมอยู่
โอ้ลุงเงินสูบสูบไฟสูบธรรมดาเด้
ใช้
บ่ลบ
ใช้ส่ำนี้แหละไป
โดยทำเป็นโอ้ยมุกได้ธรรมดา
อือมีก๊อกมีห้องน้ำเลย โอเคแล้ว บ่แม่นเขาสาดแตกเบิดบ้านบ่มีห้องน้ำนี่ก็บ่
รถไถก็
หอ
รถว่างเพิ่งเอาน้ำมันเพิ่งเครื่องเพิ่งอีกจะสิตาย
ป๊า
น้ำมันปูมแตกหน้าแตกหลังขวดแตกหน้าแตกหลังเลย
ถูกวางเพลิงไปจอดไว้ในไสแต่ถูกวางเพลิง
ตลางหน้ามันตลาง
บ่มีคนอยู่
โดย
เออ
เริ่มที่ได้ใส่
ก็ไผสิไปเฝ้าเนาะ ก็
เริ่มที่ได้ใส่กระเจ้หัวไว้แล้วต่อไปนี่
ร้านมือเนี่ยได้เอาน้ำมันเครื่องออกมาว่าจะมาจุ่มมันน้ำมันน็อตได้บดบดกระปุกแดงแล้วน้ำมันเครื่องตัวแล้ว
เออ
กระปุกเครื่องน้ำมันรถ
โอ้ย อ้ายลุงคือนั่งเป็นผู้รู้แท้วะ หึ
<laughs> มันมันทอง
กำลังมีคนให้ความสนใจหมอ
ว่ามันปูมหนาปูมลำมาเสกเบิกฟ้า
น้ำมันเครื่องปูมขนาดว่าอยู่เที่ยงนาต่อไปห้องน้ำเจ้านี่เขาจะบ่มาถูกมาสะโพกครับผม
<laughs>
ก็ได้ใส่กระแจไว้ทั้งหัวแล้ว
อยู่นานั่นแหล้วอ้ายเอ้ย ปีนี้นะ
โดยว่าแล้วขนาดอยู่นะ
เลี้ยงไก่
เนาะ
น้ำใช้ก็มีแหละ น้ำกินก็ขนออกมาเอา
โอ้เตรียมมือเตรียมมาเนาะ
มันก็สะเวินแหน่ หากยามแล้งมันสิเงียบ
ถ้าถามแล้วนี่
หากเงียบนะ หากเราเบิ่งคักแล้วปีนี้บ่ บ่เงียบดอก
แม่น
อืม
ต่อไปก็จะ
มีแต่ทีมงาน
แม่นนะ
ห้องน้ำเต็มก็เออบ่ยาก ให้เขาตักเอง <chuckles>
ใจป้าใจป้ามิตรจัดการนั่นนี่
ตั้งของหน้า
จัดการนั่น
เราตาว่าหับได้เราตาว่า
อืม
โอ้
อืม
บ่ได้เยอะโลมาดูนะไฟแน่ได้เยอะแต่
คันนั้น คันนั้น คันบ่อยากตักก็อ้อยโสตาย ก็ทีมงานก็ลงขันกันติ อืม
ร้านนี่มีแต่สิเอาอันอันนั้นแหละ
จ้างหมอจักประมาณสามแสนนี่หมอก็ตักดอก
มามาว่ามา
แปดร้อยหมอก็เอา
แม่น
ที่หาปีเต็มกระดาษ
อีกหลายปี
โอเคพี่น้อง ก็ได้เห็นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม
ก็ยังยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบ
โอ๊ยหยับเข้าใกล้ใกล้กันแหน่ดู อ้ายมิตรกับอ้ายต้ามันสิบ่เห็นนี่ เออ โอเค หากยังบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากะเก้าสิบแปด โอ้ยังประตู <chuckles>
ประตู
<chuckles>
กับถังน้ำ
เออ
ถังน้ำเดียวครับ
ทางน้ำบ่ปัญหาดอก
ให้ปลามิดแล้วมาหาบซอยให้ปลาทอก็ไม่ทออาบเอ้า
อือ
เอ้า
เออ <chuckles> บ่ยากซั้นปลาหมิ่นน่ะ
ปลาทอก็ไม่ทออาบคนละถังเติมสองถังครับ
โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ฝากติดตามและรับชมช่องบาตาเด้อป้าลุงขอบใจหลาย
อืม
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่
ที่คอยซัปพอร์ต
คอย support เรามาตลอดเนาะเพราะได้จ้างคนเกี่ยวเขา
<chuckles> บ่ได้จ้างคนเกี่ยวข้าว
แม่น